สวัสดีค่ะยีนนะคะสุภาวดีตระกูลมาพรค่ะเป็นลูกเตี่ยเต่าแม่นีนะคะตอนนี้อายุ 29 ปีค่ะทำงานอยู่ที่บริษัท TCJ จำกัดมหาชนค่ะตำแหน่งเลขาผู้บริหารค่ะแล้วก็จบการศึกษาปริญญาโทนะคะจากมหาลัยสแตมฟอร์ดด้านบริหารค่ะ
สวัสดีครับผมเดี่ยวนะครับเป็นลูกพ่อจ่อยแม่แดงครับปัจจุบันอายุ 34 ปีครับอดีตเคยรับราชการทหารนะครับเป็นครูสอนหนังสือตอนนี้ลาออกแล้วครับมาทำธุรกิจส่วนตัวเปิดโรงงานผลิตอะไหล่รถยนต์ครับแบรนด์ Underguard กับ Iron Work นะครับ
ก็เจอกันที่โรงเรียนมัธยมค่ะโรงเรียนจุฬาภรณ์นะคะยีนก็จะเข้าไปปีแรกค่ะเป็นน้องมหนึ่งแล้วก็พี่เดี่ยวเป็นรุ่นพี่มห้าเป็นพี่ผู้นำค่ะ
เด็กมากเลยอ่ะ <laughs> โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำครับเขาจะใช้ระบบรุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องฉะนั้นผมก็จะเป็นนักเรียนผู้นำคนนั้นที่มาดูแลรุ่นน้องก็พูดง่ายๆว่ามาซ่อมกันมาทำโทษมาจัดระเบียบมาอะไรเงี้ยครับก็จะมีการกระทบกระทั่งกันประมาณนี้เนาะ
โอ้สนิทกันเหรอคะยากอะค่ะคือ
คือเราก็มาคุยกันแหละว่าเอ้ยเราคบกันได้ยังไงใครจีบใครก่อน
เออใช่ใช่ก็เถียงกันอยู่
มันหาข้อสรุปไม่ได้คือมันเหมือนความรักที่แบบสมัยเด็กๆอ่ะมันเริ่มก่อตัวทีละเล็กทีละน้อย เนาะ <laughs> มันก็เริ่มขึ้นมาแต่จังหวะที่เราได้รู้จักกันหรือได้เจอกันจังๆก็น่าจะเป็นตอนที่รับน้องคือจุฬาภรณ์นะครับเขาจะมีรับน้องฉะนั้นก็จะมีการแกล้งน้องตามฐานแต่ว่าแปลกกว่าที่อื่นนิดนึงคือโรงเรียนเราอยู่ติดเขาชื่อว่าเขาวงพระจันทร์หลายๆคนน่าจะเคยเห็นแหละที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ที่เขาไปขึ้นเขากันเขานี้มีบันไดทั้งหมด
มเด็ก
3,790 ขั้นนะครับแล้วก็จะซ่อมน้องพาน้องขึ้นเขาตั้งแต่เช้าเลยตีสี่ตีห้าเผอิญว่าเพื่อนน้องอะขาเจ็บ
อืม
ด้วยความแมนเป็นพี่ผู้นำใช่ไหมต้องดูแลรุ่นน้อง
เป็นฮีโร่ จ้าฮีโร่พระเอก
อุ้มจ้าแบกลงเขาประมาณ2,000ขั้นได้ครึ่งเขาอ่ะต้องมี
โชว์แมนโชว์แมนเขานะ
แบกเพื่อนเขาลงมา แล้วตอนนั้นเป็นไง หนูแบบเกลียดขี้หน้าใช่ไหมหนูไม่ค่อยชอบ
ก็ไม่เชิงก็ไม่เชิงคือตอนนั้นก็แค่รู้ว่าแบบเออเป็นพี่ผู้นำซึ่งแบบเขาก็แบบอะไรไม่รู้ว่าระบบโรงเรียน
เออ
ประมาณเนี้ยก็เข้ามาปีแรกอะค่ะก็ยังไม่ได้เข้าใจว่าเอ้ยทำไมเขาต้องแบบตามกฎตามระเบียบอยู่บ้านก็แบบสบายสบาย
เออ
แต่อยู่โรงเรียนก็คือตามกฎระเบียบทุกอย่างเลยก็ไม่เข้าใจก็คืออาจจะไม่ชอบรุ่นพี่อยู่แล้ว
อืม
อ่าฮะ
สรุปไม่ใช่ความประทับใจแล้วนะ <laughs> นั่นแหละครับมันเริ่มจากตรงนั้นนะครับค่อยๆก่อขึ้นมา คือเราเรียนอยู่ชั้นเดียวกันใช่ปะ
ใช่
มันเป็นเราเป็นห้องที่แปลกที่บังเอิญมหนึ่งกับมห้า
มหนึ่งกับมห้าเรียนอยู่ตึกที่เป็นชั้นเดียวกันแล้วเวลาเปลี่ยนคาบเนี้ย
อืม ใช่ ต้องเดินผ่านห้องกัน
ก็เดินผ่านกัน
อืมก็หนูนั่งกินข้าวอยู่ริมหน้าต่าง
<laughs> อืม
ด้วยความเป็นพี่ก็จะแบบว่าเด็ดดอกไม้ในโรงเรียนไปส่งให้ทุกวัน ทุกวันเลยใช่ไหมแล้วเปลี่ยนดอกไปเรื่อยๆ
ก็เด็ดที่โรงเรียนนะคะลงทุน
คือ คนงานนะไม่ต้องตัดต้นไม้
<laughs> ลงทุนมากเลยแบบเด็ดดอกไม้ในโรงเรียนแอบเด็ด
อืม
แล้วเราก็เอามาพับไว้ในแบบหนังสือก็งงๆว่าเออเขาทำแบบนี้ทำไมอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วพับทำไม
ก็ไม่รู้ไงคือเห็นแบบเขาทำกันแบบนี้แล้วก็เลยเออทำ
ก็ประมาณนี้ครับนั่นคือจุดเริ่มต้น
ความประทับใจ สำหรับยีนนะคะในตัวพี่เขาอะค่ะก็เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะเป็นคนดีแล้วก็เขาไม่ค่อยคิดร้ายกับใครอะค่ะแล้วก็ไม่ระวังตัวเองด้วยว่าใครจะคิดร้ายกับเขาเราอะคบกันมารู้จักกันมาเกือบ17ปีเลยนะคะทุกครั้งที่ยีนเจอเขาอะค่ะเขาก็จะแบบเหมือนพูด อะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เราแบบงงแล้วก็ยิ้มขำหัวเราะกับมันได้
กวนๆ
หยอดมุกอะไรอย่างเงี้ยตลอดเราก็รู้สึกว่าเออเราอยู่กับเขาแล้วเราแบบ relax เนาะเราจะรู้สึกว่าเออทำไมเราเป็นตัวเองได้ค่ะเราไม่ต้อง fake ว่าเป็นคนอื่นเขาชอบที่เราอะเป็นเราชอบที่ยีนเป็นยีนเราไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไร
อืม
แล้วก็เขาอะค่ะเป็นคนที่รักครอบครัว รักคุณพ่อคุณแม่เขาเราก็เลยเห็นว่าเออไอความอ่อนโยนตรงเนี้ยของเขาอะค่ะที่เขาน่ารักแบบเนี้ยเขาก็จะน่ารักแล้วก็ดีรักเราดูแลครอบครัวเราได้ดีเหมือนที่เขาดูแลครอบครัวเขาอะค่ะ
And we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't.
เอาความประทับใจที่ประทับใจหนูเลยก็คือ
หนูสวย
อันหนูสวย
<laughs>
สำหรับผมนะครับก็คงจะเป็นความรักความเอาใจใส่ของเขานี่แหละครับ ซึ่งผมไม่เคยได้จากใครครับต้องเท้าความนิดนึงคือผมโตมาในครอบครัวที่แบบอยู่ต่างอำเภอเลยต่างจังหวัดก็ต่างจังหวัดแล้วแหละแต่ว่าต่างอำเภอไปอีกฉะนั้นรูปแบบไลฟ์สไตล์ของผมก็คือต้องดูแลตัวเองครับเป็นเด็กเด็กบ้านนอกคนหนึ่งซึ่งเราต้องแกร่งต้องกล้าต้องอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดแต่พอมาเจอคนเนี้ย เวลาที่ผมอยู่กับยีนเนี่ย มันเหมือนเป็นโลกอีกใบที่ทำให้ผมสามารถแพ้ได้ ทำให้ผม ไม่เก่งก็ได้อ่อนแอก็ได้อะไรเงี้ยเป็นผู้ชายขี้อ้อนคนนึงเหมือนแมวเหมียวอะไรเงี้ยอยู่ในบ้านแต่ข้างนอกคือคนละเรื่องครับผมต้องเป็นนักเรียนผู้นำตั้งแต่มัธยมและม .6 ก็จะเป็นประธานนักเรียนเป็นอาหารก็เป็นนักเรียนบังคับบัญชาเป็นหัวหน้านักเรียนคือเราต้องแกร่งหมดเลยเราไม่สามารถอ่อนแอในที่ไหนได้เลยแต่กับที่เนี่ย
อืมมีความรับผิดชอบสูง
เป็นโลกอีกโลกหนึ่งของผมเลยครับ
ถึงก่อนหน่อย
จริงนี่น้ำตาไหล
Hold me now, touch me now. I don't want to live without you.
Nothing's gonna change my love.
เพราะอะไรที่ทำให้เรารักกันมาถึงทุกวันนี้จริงๆเราคบกันมานานอ่ะ17 ปีได้เนาะ มันเหมือนครึ่งชีวิตของเราเลยอะครับ คือถ้าเอาตามตรงอ่ะมันเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเราไม่ได้คบกันตลอดอะครับเพียงแต่ว่า เวลาที่เราห่างกันไปอ่ะเราไปใช้ชีวิตของเราหนึ่งคนที่ยังคิดถึงอยู่ก็คือคนนี้ครับหนึ่งเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างสถานที่อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยมันเป็นคนนี้อยู่ในหัวตลอดเลยซึ่งถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้เราคบกันมารักกันมาถึงทุกวันนี้ก็น่าจะเป็น ความรักที่เรามีให้กันนั่นนะครับ
ก็มีแบบเหตุการณ์หลายๆอย่าง ในชีวิตเราเนาะทั้งแบบทั้งบู๊ทั้งบุ๋นเลยค่ะ
อืม อืม
ทั้งดีแล้วก็ทั้งแบบเออทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราเนี่ยโตขึ้น
อืม
แล้วก็ตัดสินใจในปัญหานั้นๆในเรื่องนั้นๆ ได้แตกต่างตามช่วงอายุของเราอะค่ะ แล้ว ท้ายที่สุดแล้วอะ อย่างก็คล้ายๆกับของพี่เดียวอะค่ะคือ เราก็ยังรักกันเรายังคิดถึงกันเรายังรู้สึกว่าก็คนนี้แหละที่เราอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย
My love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much
ก็อยากบอกพี่เดี่ยวนะคะว่า ทุกวันเนี้ย มันดีนะมันโอเค ก็จาก100%น่ะหนูให้เกือบเต็มเลย
<laughs>
นี่เป็นคนที่หักคะแนนชอบหักคะแนนแล้วนะสิ่งที่ยินตัดสินใจได้ด้วยตัวเองอะค่ะสักประมาณ2
มันดีนะ
ปีแล้วเขายังโอเคเขายังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเสมอต้นเสมอปลาย ก็ตัดสินใจแล้วแหละว่า ต้องเป็นคนนี้
แน่นอนต้องคนนี้
อือฮึไม่เปลี่ยนใจแล้ว แล้วก็โอเคเราก็ยังจับมือกันไม่ว่าจะผ่านเรื่องทุกข์ด้วยกันสุขด้วยกันเนี่ยค่ะเราพร้อมรับแล้วก็จับมือผ่านปัญหาทุกๆอย่างไปด้วยกัน แล้วก็หนูอยู่ข้างพี่เสมอ
ว้าว
ไม่ว่าแบบว่าจะอะไรคือณวันเนี้ยที่หนูตัดสินใจว่าโอเค เราจะ มีวันนี้นะเราจะแต่งงานกันนะ หนูก็คุยกับตัวเองแล้วแหละว่า ยังไงก็จะจับมือไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นยังไง
<laughs> พูดแล้วนะ
<laughs>
ก็เราสองคนเนี่ยเติบโตมาในคนละแบบเลยแล้วไอ้อย่างผมเนี่ย มันไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะหรอก <laughs> มันสามารถอยู่รอดในโลกใบนี้ได้อย่างสบายแต่น้องเขาอ่ะที่ต้องมาอยู่กับผมมาคบกับผมเนี่ย ก็เขาต้องปรับตัวอะไรเยอะครับเขาต้องสู้อะไรเยอะมากมาย <laughs> คือเราก็บ้านนอกคำหามเนาะแต่นี่ก็คุณหนูมาเลยคือเราแบบแทบจะเกิดคนละขั้วโลกเลยก็ได้
อืม
เนาะแต่ด้วยสถานการณ์ด้วยโรงเรียนอะไรทำให้เรามาอยู่ด้วยกันอะต้องขอขอบคุณยีนมากที่ปรับตัวเพื่อรักษาความรักของเรา
อืม
แล้วก็หลังจากนี้ก็แน่นอน พี่ด้วยที่จะต้องปรับตัวเข้าหาหนู นะครับ
ขอบคุณนะ
จ้ะ
ขอบคุณไว้ก่อนเลย
ต้องปรับตัวใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณไว้ก่อนเลย
สรุปเราต้องปรับใช่ไหม
สำหรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ ของเราทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็ในงานวันนี้ค่ะที่เราจัดขึ้นมา ก็เพื่อที่จะ บอกขอบคุณแล้วก็ ให้ทุกคนนะคะมาเป็นสักขีพยานกับความรักของเราในครั้งนี้ค่ะ ยีนก็ขอขอบคุณแขกทุกท่านที่ทั้งมาแล้วก็ไม่ได้มานะคะ คือด้วยสถานการณ์แบบนี้ค่ะ เจ้าภาพเองอะค่ะเข้าใจแขกทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่มากันทุกท่านค่ะ ร่วมแสดงความยินดีกับ วันที่เป็นความรักของเราค่ะ
ก็ขอยืนยันตรงนี้นะครับ โดยความเป็นลูกผู้ชาย ผมจะดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องห่วงบอกคุณแม่นีนะครับ บอกเตียเตา บอก ยายแป๊ว <laughs> บอกป้าหนานะครับ บอกน้องแยมน้องสาวของยีนนะครับ ว่าเชื่อใจผมได้นะครับ รัก 17 ปีมาขนาดนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณแขกที่มาร่วมยินดีกับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบถามหนูว่าแบบ
ยังไง
หนูจ๋ารักพี่ไหม แล้วหนูก็จะแบบว่าไม่ค่อยตอบแบบแกล้งเล่นเป็นอย่างอื่นไปหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ตอบ อยากได้ยินมากเลย
ก็หนูก็รักพี่นะคะ รักมากด้วย
ต้องรอให้ถึงวันนี้เลยเหรอ
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love.